นายกรัฐมนตรีร่วมงานพระราชทานเพลิงศพดาบตำรวจณรงค์ปิติสิทธิ์ที่เสียชีวิตระหว่างการปฏิบัติหน้าที่วันรับสมัครเลือกตั้งพร้อมกับกำชับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดูแลด้านสวัสดิการให้กับครอบครัวค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีร่วมงานพระราชทานเพลิงศพดาบตำรวจณรงค์ปิติสิทธิ์ผู้บังคับงานหมู่งานจราจรสถานีตำรวจนครบาลตลาดพลูที่เสียชีวิตระหว่างการปฏิบัติหน้าที่บริเวณประตูที่สามสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่วัดตรีทศเทพวรวิหาร ซึ่งมีบุคคลสำคัญในคณะรัฐมนตรีและพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และเพื่อนตำรวจเข้าร่วมงานจำนวนมาก โดยนายกรัฐมนตรีได้แสดงความห่วงใยเรื่องของการดำเนินชีวิตของครอบครัวของดาบตำรวจณรงค์เป็นอย่างมากจึงมอบให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเร่งช่วยเหลือเยียวยาด้านสวัสดิการอย่างเต็มที่เพื่อให้ครอบครัวของดาบตำรวจณรงค์มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้พบปะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาร่วมงานก่อนเดินทางกลับค่ะ